بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Dan bermula kaifiat memberikannya itu. ต่อไปด้านอิสตินาม นะ ตัดที่ 4 นับจากบนนะ ถ้านับหน้าก็นะ หน้าที่ 1 หน้าที่ 2 หน้าที่ 3 หน้าที่ 4 แหละ หน้าที่ 4 บรรทัดที่ 4 นับจากด้านบน ก็เหลือหน้าสุดท้ายเลยแหละนะ <laughs> หน้าที่ 4 ก็หน้าสุดท้ายเลย จบเลย Dan bermula kaifiat memberikannya, nyo fidyah itu mubtada. อันหนึ่ง kaifiat วิธีการให้ปาเดียะห์เนี่ย เวลาเราจะยื่นเงินทองหรือยื่นรุ่นข้าวสารเนี่ย เวลาทำปาเดียะห์นี้ วิธีการทำพันพรือ Bermula kaifiah memberikannya itu mubtada. Khabarnya ialah bahawa berkata oleh ahli waris. ดังนั้นให้ ahli waris บุคคลที่เป็นวาริสของมายะตนั้น Atau wakilnya, wakil ahli waris หรือว่าตัวแทน นะ ถ้าเป็นเด็กปอเนาะก็หาเนี่ยเป็นวากิลเลย เพราะว่า ahli waris ของมายะตเนาะ พาข้าวสารมาให้ เลยก็มอบหมายให้ว่านะ ตนนั้นนะ ทำปาเดียะห์นะ แทนจากมายังบวชให้กับป้าของฉัน ให้กับมะของฉันกันเลยนะ อายุแค่เท่านั้นปี อะไรปะเนี่ย นั่นเราเป็นตัวแทน เสร็จแล้วเวลายื่นสารไปให้หรือยื่นทองก็แล้วแต่ ถ้าทำกับทองก็คือส่งทองยื่นทอง ถ้าทำกับข้าวสารก็ส่งข้าวสาร ตอนที่ยื่นให้นั้นให้กล่าวว่าพรือละ maqulun qauli ของ berkata, Aku sedekahkan di kau ini harta นะ ฉันซอดาเกาะห์ทรัพย์สินสมบัตินี้ให้แก่ท่าน Kerana menggugurkan barang yang wajib เพื่อต้องการไปปลดเปลื้องสิ่งที่วาญิบทั้งหลาย Dalam bayan daripada sembahyang si fulan สิ่งที่วาญิบนั่นคือจากมายังของซีฟูลานโดระบุและซีฟูลาน นายโกลูกของนายโกเนี่ย นะแต่ตั้งทาก็เอาสั้นเรียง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 เสร็จก็ไม่ความว่ารุ่น พอรุ่นไปพับนั้น เราก็พูดว่า นะ นี่และอีนี่ฮารโตทรัพย์สินสมบัตินี่ข่าวสารนี่ ผมซอดาโกให้กับคุณเอาเพื่อต้องการที่จะ ไปปลดเปลื้องสิ่งที่วาญิบจากมายังของ นายโกลูกของนายโก เนี่ย ปากขยาวแบบนี้ หรือถ้าเราเล้งก็คือสั้นนี้ นะจานทำปาเดีย เทนจากมายัง ของนายอับดุลลอฮ์ ลูกของมุฮัมมัดว่าไปเอา ฉันให้แก่คุณ ผมให้แก่ทานรุ่นไป Atau seumpamanya perkataan yang tersebut หรือพูดปันพือก็ได้ที่เหมือนกับคำพูดที่ว่ามา เช่นเราพูดว่า beras ini ข้าวสารนี้นี่ aku buat padiah ganti daripada sembahyang Abdullah bin Muhammad aku hebohkan di kau สารนี้นี่นะฉันทำปาเดีย แทนจากมายังของอับดุลลอฮ์ลูกของมุฮัมมัดนะเอาฉันให้แก่ทาน ผมให้แก่คุณ ตุละก็ได้ นี่ เป็นเลยนะ Maka diambil oleh orang yang fakir ดังนั้นพ่อเรารุ่นข้าวสารไปให้หรือรุ่นทองไปให้นี่คนปาเกตนั่นกะ เอาเลยนะเอาก็คือรับ Serta berkata yakni ia orang yang fakir itu พร้อมกับผู้รับคือคนปาเกตกล่าวว่า aku tarimo นะ aku tarimo lah เอากูรับแล้ว เสร็จทีหนึ่ง พอคนปาเกตพอผู้รับรับไปแล้ว aku tarimo lah Aku hebohkan di kau รุนลบมาแล้วให้กับผู้ที่ให้เอากูให้กับมึง ทำปะเนี่ยจนกระทั่งว่าครบ Dan bang iatikadkan pada hatinya, pada han bang iatikadkan iyo orang yang fakir itu, pada hatinya, hati orang yang fakir itu. พร้อมกันนั้นขณะเดียวกันคนปากีตผู้ที่รับคนยากจนผู้ที่รับนั้นต้องยึดมั่นในหัวใจว่า telah jadi miliknya.
Telah jadi milik iyo harta itu bagi dirinyo, diri orang yang fakir itu. เนี่ย พร้อมกับ fakir เนี่ย คนยากจนคนรับเหล็กคดีนี้ ต้องยึดมั่นในหัวใจว่าสารนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของเราแล้วนะ ที่เขารุนมาให้นั้น นะเป็นกรรมสิทธิ์ของเรา Kemudian ภายหลังจากนั้น fakir คนนี้ disedekahkan pula orang fakir itu คน fakir คนนี้ก็ซอดากอส่งลบ นะ Kemudian disedekahkan pula oleh orang fakir itu akan harta kepada ahli waris. ภายหลังจากนั้นทรัพย์สินสมบัติทองหรือข้าวสารนั้นๆ fakir ที่รับไปแล้วส่งคืนลบมาให้กับ ahli waris ส่งคืนลบมาให้กับ ahli waris ลูกหลานของผู้ตายวาริสของผู้ตาย ส่งลบไป พอส่งลบไปแล้ว kemudian diberikan pula oleh ahli waris นะภายหลังจากนั้น ahli waris ลูกหลานของผู้ตายนั่นนะ ก็ส่งลาวเลยข้าวสารนั้นทองนั้น kepada orang lain นะส่งไปหาคนอื่นแล้ว นี่ทำมาซาลาที่เลือนเอาคนรับมา10 คน ส่งไปให้คนที่สองคนที่สองส่งลบมา เราก็รับ ส่งไปหาคนที่สามคนที่สามส่งลบมาเราก็รับ Demikianlah diulang-ulang พนันเลยว่าให้ ulang-ulang คือซ้ำแล้วซ้ำแล้ว hingga habis barang yang di atas si mayit itu จนกระทั่งหมดสิ่งที่วาญิบ barang yang wajib iyo barang atas si mayit itu สิ่งที่วาญิบบน si mayit ในนักเนี่ยมังละ barang นี้ daripada sembahyang dan puasa dan lain-lain daripada keduanya เนี่ย เพราะสามารถทำปาเดียได้หมด อย่างมัซฮับฮานาฟีเนี่ย นะไม่ใช่จะพอบวชกับมายังนะบาปนินทาเอ่ย บาปอะไรล่ะตุกๆบาปไม่ฟังว่าตุกๆคูกุ สามารถทำปาเดียได้ Dan apabila habis oleh barang yang wajib atasnya atas si mayit dan daripada sembahyangnya si mayit itu dan istinaf เมื่อใดสิ่งที่วาญิบบนมายัดก็คือจากเรื่องมายังก่อนหมดเลยเราทำรุ่นไปก็รุ่นมาไม่ฟังมาหมดแล้วเว้ย Jawab apabila maka dikelilingkan pula ตัว az-zahir maka dikelilingkan pula ดังนั้นก็ให้เรา ทำเพื่อละ dikeliling lah ให้หมุนเรื่มรอบเออลาวเลย นะ dengan niat fidyah puasanya si mayit ด้วยการที่เนียตทำปาเดียแทนจากบวชของ มายัดลาว นี่ทำบวชลาว Kemudian dikelilingkan pula นะเอาไปหลังจากนั้นเราก็เริ่มหมุนเอินก็คือหมายความว่าเริ่มรอบเอิน Dengan niat นะด้วยการที่เนียด เนียดอะไร Satingannya นั่นเนาะ นะให้เริ่มหมุนรอบเอินแล้ว dikelilingkan pula dengan niat satingannya ด้วยการเนียด โอ้ satingannya nyo adalah badan domainnya barang yang wajib iyo barang atasnya atas si mayit. พอหลังจากที่ทำปาเดีย บวชเสร็จ นะ kemudian หลังจากนั้นเริ่มรอบไม่แล้วด้วยการเนียดทำปาเดียสิ่งที่ลงเรืออยู่เลยตัวละเนียดสติงานอยู่ ของที่เรื่องเรืออยู่เลยตรงนี้ก็คือ barang yang wajib atasnya atas si mayit ก็คือสิ่งที่ยังวาญิบอยู่บนมัยยิต bayan barang daripada sekalian yang tersebut นะจากทั้งหมดที่กล่าวมาแล้ว นี่แหละไม่ว่าจะเป็น daripada kafarah jima dan kafarah zihar kafarah membunuh เลขก่อนที่นับมาเนาะ อะไรเลยล่ะ เรื่องสุยุติลาวะ มายังสุนัตที่มันเกรงทำลาย เลขก่อนเนาะที่เราฟังกันมาแล้วที่ผ่านมาเนาะจากบรรดาฮูกุกทั้งหมดที่ บัญญัติ อะไรล่ะยังไม่สะสางไม่โคโด เนี่ย แสดงว่าที่มัซฮับฮานาฟีแนะนำนี่สามอะไรสามลักษณะสามขั้นตอนหนึ่ง ทำปาเดียมายัง พอเสร็จจากมายังทำปาเดียบวช นะพอเสร็จจากบวชที่นั่นปาเดียอะไรลาวล่ะ ที่นั่นแหละมันมีมา ที่มายัดตกค้างอยู่ซึ่งเป็นรายการวาญิบเช่น ซูยุติลาวะวาญิบในมัซฮับฮานาฟี นะพออ่านถึงอายัดนั้นอายัดนั้นนะมายัดคนนี้นี่คือติดค้างไม่เคยสุยุติลาวะติดไรฮารามอยู่ ก็ไม่ฟังว่าเอาสารทำปาเดียได้ เนี่ยเพื่อไปชดเชยบาปดังกล่าว หรือ atau diniatkan oleh ahli waris หรือว่าให้ ahli waris ลูกหลานวาริสของมายัดเนียดพันนี้ก็ได้ นะ ketika memberi ตอนที่ว่ายืน memberi harta itu ส่งทรัพย์สินสมบัติหรือข่าวสารนี่ให้เนียดว่า Menggugurkan sekalian barang yang wajib iyo barang atas si mayit itu เนี่ย คือให้เนียดว่าทำปาเดียนี้เพื่อที่จะไปปลดเปลื้องบรรดาสิ่งที่วาญิบ ตั้งหลายเลที่ยังตกค้างบนมายัดอยู่ พันปรือ Seperti katanya ahli waris เช่น ahli waris พูดว่า aku sedekahkan di kau akan ini harta เอาชานซอดากอให้เกทานนี่ทรัพย์สินสมบัตินี่ ทองนี่ข้าวสารนี่ Kerana menggugurkan sekalian barang yang wajib atas si mayit เพื่อต้องการไปปลดเปลื้องทั้งหมดบรรดาสิ่งที่ยังวาญิบอยู่เลยบนมายัน Memanglah daripada puasanya si mayit dan semayangnya si mayit dan sekalian hukukillah และทั้งหมดบรรดาฮักกุลลอฮ์ที่มายัดตกค้าง dan hukuk manusia และทั้งหมดบรรดาสิทธิของมนุษย์ ยัง wajib atasnya atas si mayit itu <laughs> โอ้นี่เล่นอังกัดทีเดียวนี่หมายความว่าใส่ไรปันปือละ ไม่เยกเลย คือรุนสารไปทีเดียวหมายความว่าบวชมายังฮักกุลลอฮ์ฮักกุลอาดัม กลบ แต่ที่ผ่านมาคือทำรายการเหล็กโกนให้เยกเนาะ มายังเสร็จเอาเสร็จไปแล้วเคลียร์ บวชเสร็จเคลียร์ อะไรล่ะที่ละชิ้นที่ตกค้างเคลียร์ หรือแบบที่สองที่เดียวรุ่นประโมไปเลยสารนี้นี่นะชานตำปาเดียเต้นจากมายังคงมายันและบวชคงมายันและก็ฮักกุลลอที่มายัดตกค้างนะและก็ฮัก มนุษยต่างๆที่มายัดตกค้างในละฮักมนุษยละไปนินทาก็ วาญิบ จะต้องนะไปข้อมาอับข้อฮาไลได้ไปเนี่ยตกค้างไม่ได้กระทำ เมาทีเดียวไปเลยก็ได้ นะ พอรุ่นไปแล้วก็kemudian diterima oleh orang fakir ภายหลังจากนั้นให้คนปากีตมิสกินก็คือผู้รับนั่นแหละรับ พอรับแล้ว kemudian diulang-ulang หลังจากนั้นก็ ulang ลาเลยส่งลบ ทำอยู่ปันนี้ hingga cukup sekalian barang yang wajib atasnya atas mayit itu เนี่ยจนกระทั่งครบ ทั้งหมดบรรดาสิ่งที่วาญิบอยู่บนมายัด นี่ตามฮานาฟีนจริงๆนี่แสดงว่าเราต้องทำกันมากเลยนะ แต่นี่ส่วนมากเราทำเฉพาะบวชเลยกะมายัง นะ เราตามฮานาฟีจริงๆขนังเช็คประวัติกันเลยและมายัดคนนี้นี่นะความผิดต่างๆที่ยังตกค้าง มีอะไรมั่งเนี่ยตรงไหลกันมาหมด กอลันมุซันนิฟูรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา Dan bermula kaifiat yang terlebih mudah itu dan istinaf mubtada. มุสนฟว่าวิธีการทำที่ใให้ง่ายที่สุดเกี่ยวว่า Ialah bahawa menghadirkan oleh ahli waris ก็คือให้ ahli waris ของมัยัตนั้นนำมา akan sekadar cukup fidyah setahun นำอะไรมา akan sekadar yakni akan harta yang sekadar cukup fidyah setahun ให้นำทรัพย์สินสมบัติมาเบียหรือข้าวสารกาว่า ให้ครบตามจำนวนปาเดีย1 ปี คือรุ่นไปที่หนึ่งนั้น เท่ากับว่า ทำปาเดียมายังได้1 ปี นั่นแค่ว่าง่ายเลย เอามาเลย นะเป็นทรัพย์สินอะไรก็ได้ของฮานาฟีได้เพโตเย็นก็ได้รถเครื่องก็ได้รถยนต์ก็ได้ทองก็ได้เบียร์ก็ได้ข้าวสารก็ได้ทุกสิ่งที่มีค่าทั้งหมดสามารถนำมาทำปาเดียได้หมดตามมัซฮับฮานาฟี นะแต่ของชาฟีอีนี่เปล่าเลย คือสิ่งที่อาหารที่ ซอในการจ่ายซะกาตฟิตรอห์ สิ่งนั้นแหละสามารถทำปาเดียได้ นั่นของมัซฮับชาฟี ถึงของมัซฮับฮานาฟีบอกว่ามุสลิมบอกว่าที่ง่ายมันไม่ฟามว่านำทองมาหรือข้าวสารก็ไม่ว่ากะว่ารุ่นที่เดียวนี่ ได้1 ปี นี่แค่ว่าง่าย Dan jikalau dengan berutang sekalipun นะตรงนี้เราคิดไม่ให้ดี <laughs> แต่คนเทเรคนแก่ก็ถืออยู่ Dan jikalau adalah iyo sekadar cukup fidyah tu adalah iyo dengan berhutang sekalipun ถึงแม้ว่าด้วยการไปเป็นหนี้มาสักที่ก็ตาม นี่นะมึงซะนะจะติดเดมาก่อนนั้น <laughs> ถึงเสร็จแล้วเก็บมาตรงเจ้านั้น5 บาทเจ้านี้5 บาทเอามาก่อนแล้วเป็นเดก่อยหาลบ ถึงแม้นพันนั้นสักที่ก็ตาม แต่เป็นหนี้ในหนังสือนี่ก็คือเป็นหนี้มาเลยถึงมาทำให้มายัดเลยกับบุอาลีวาริสช่วยพ้นหนี้นั่น แต่นี่ซาของเรามันปือโชอยู่ยิดหนึ่งดิ ตรงที่ว่าพอเสร็จเหลือที่สุดท้ายนั้นพอให้กับปากีมิสกินทองตัวหนึ่งอันนั้น อันทาปาเกตมิสกินเซเปาฟาลบล่ะ <laughs> นี่ ที่ว่าปลือบุคงมัน เนี่ยถึงไอ้ตรงนั้นแหละที่ว่ามันไม่ค่อยมีความ อะไรก็เรียกความบริสุทธิ์ใจอย่างแท้จริง แต่ถ้าลงทุนติดเดมาเลยเอาทองมาก่อนที่5 บาทบาทละ20,000แสนหนึ่ง เคยหานมังอาลีวาริส นั่นในหนังสือที่บอกว่า jikalau dengan berhutang sekalipun หมายความว่าโบอาลีวาริสนี่ไปเป็นหนี้มาก่อนเลย นะเปียวทองคนนั้นเปียวข้าวสารคนนี้ติดเดมาก่อนเพื่อหวังที่จะปลดปล่อย นะ อะไรล่ะภาระวาญิบบนมายัดที่ว่าตกค้างตกคา ส่วนอาลีวาริสคอยไปเสียเดชดเชยให้ทีหลัง เนี่ยเพราะนั้นเราไปเอาหนังสือตรงเนี้ยถอนหนึ่ง ถึงแม้ว่าติดเดสักทีก็ตามว่าหานั้นละติดเดแล้วออกจากคนนั้น5 บาทออกจากคนนี้2 บาท แต่เราไม่ได้คำนึงที่สุดท้ายที่ยืนให้กับปากีสมิสเกนอากูเฮบอกกันดีเกานี้ มิสเกนว่าปากีสว่ากูตริโมละอากันดิโยจบมาเยอะ เด้อ10 บาทเนี่ย <laughs> ใส่เปล่า ก็ต้องเป็น milik กรรมสิทธิ์ของปากีสมิสกินอย่างแท้จริง ถึงตรงนั้นแหละที่ว่ามันไม่ค่อย น่าอีร้อยอยู่สักเท่าใด แต่ถ้าโดยข่าวสารนี่ก็มาซ้ำซบก็คือเต็มทีไปเลยเขาไม่เกี่ยวข้องเลย ให้ไปเลยอย่าง บริสุทธิ์ใจ นั่นคือข้อต่างตรงนั้น เอาเมื่อว่าเอาทรัพย์สินสมบัติมาครบ1 ปี เล่นไงวะนะรุ่นที่หนึ่งนี้ทำปเดียได้1 ปี Kemudian ภายหลังจากนั้น jika umurnyo itu mayit, yakni jika adalah umurnyo itu mayit badan dominyo ภายหลังจากนั้นถ้าหากว่าอายุของมัยัตนั้น sesudah dibuang 9 atau 12 itu เอาสมมติ ถ้าอายุของมัยัตนั้นหลังจากที่เราลบ buang เนี่ยลบ9 ปีถ้าเป็นผู้หญิง atau 12 itu หรือลบ12ถ้าเป็นผู้ชาย ของฮานาฟี อายุที่เหลือของมัยัตลบแล้วนั้น 20 tahun 20 ปี ใคร20 ปีนี่ ทองหรือว่าสารนี้ที่หนึ่งรุ่นนั่นคือได้1 ปีไม่ใช่ ก็แสดงว่าต้องรุ่นกี่ที่ maka diulang-ulangkan 20 kali นี่ก็แสดงว่ารุ่นไปเท่าใด ulang นี่รุ่นเลียรุ่นลาว 20 kali 20 ที่ รุ่นไปที่ได้ปีรุ่นไปที่ได้ปีนึง ก็20 ปีก็20 ที่ นี่ นะ demikian pula puasa เช่นนั้นแหละเหมือนกันบวช นี่บวช ก็หมายความว่า กระโดดเล่เลยเทียบเหมือนกับมายังนั่นเลยนะถ้าที่ทำบวชก็หมายความว่า รุ่นไปที่ได้บวชปีหนึ่ง30 โมเนี่ยรุ่นไปที่หนึ่ง ถ้า20 ปีก็รุ่น20 ที่เนาะ Habis bermula ini ialah satu mizan. Jika dalam negeri harga beras 1 kilo 4 pecas, yakni 40 sen, maka jadi fidyah sama yang sehari semalam itu 24 pecas, iaitu 1 ringgit sangku. Habis. Nah, bola ini ialah satu mizan. Wallahu a'lam. Subhanallah ya subhanallah.